การทำอัลตราซาวด์ 4D ต้องทำโดยแพทย์ MFM แพทย์ MFM คือใครกันนะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำค่ะ แพทย์ MFM ย่อมาจากคำว่า Maternal Fetal Medicine ซึ่งหมายถึงแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ แพทย์ MFM จะทำหน้าที่ดูแลทั้งมารดาและทารกในครรภ์โดยการอัลตราซาวด์ค้นหาความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น เพื่อทำการป้องกันหรือให้การรักษานั่นเองค่ะ
ค่ะที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนของเรานะคะ มีเครื่องอัลตราซาวด์ 4D หรือว่าเครื่องอัลตราซาวด์4มิติค่ะ ที่ช่วยตรวจดูสุขภาพของน้องนะคะ ดูความแข็งแรงของน้องได้ค่ะ ความเจริญเติบโตของน้อง แล้วก็ความผิดปกติของอวัยวะต่างๆค่ะ เช่นบริเวณใบหน้านะคะ มือเท้า แขนนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถดูไปพร้อมกันกับหมอได้เลย แล้วก็สามารถดูได้อย่างเข้าใจด้วย เพราะว่าเป็นภาพสีนะคะ ช่วงอายุครรภ์ที่แนะนำให้มาตรวจนะคะ ก็คือช่วงปลายไตรมาสที่ 2 ถึงต้นไตรมาสที่ 3 ค่ะ อายุครรภ์ก็อยู่ในช่วงประมาณ 26-30 สัปดาห์ จะเห็นหน้าน้องๆได้ชัดเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเกิดความมั่นใจได้มากขึ้นนะคะ ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ อยากแนะนำให้มาฝากครรภ์กับเราค่ะ ให้สูตินรีแพทย์นะคะ แล้วก็คุณหมอ MFM ที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนช่วยดูแลค่ะ